สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าเรื่องเกษตรมีข่าวมาอัปเดตเยียวยานักเรียนนะคะ เยียวยานักเรียนรับเงินเยียวยา 2,000 บาทนะคะ คลิปนี้เปิดช่องทางตรวจสอบสิทธิ์ ครบทั้งนักเรียนโรงเรียนภาครัฐ และโรงเรียนภาคเอกชนนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ และผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เล่าเรื่องเกษตรเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ อัปเดตช่องทางตรวจสอบสิทธิ์เยียวยานักเรียน 2,000 บาทนะคะ จากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ จากที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ให้แก่ผู้ปกครองในช่วงมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการสำหรับนักเรียนในระบบการศึกษาไทย ภาคการเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อลดภาระให้แก่ผู้ปกครองในอัตรา 2,000 บาทต่อนักเรียน หนึ่ง คนนะคะ อัปเดตล่าสุดสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน สช. on Mobile ครบทั้งโรงเรียนภาครัฐและโรงเรียนเอกชนนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยานักเรียน 2,000 บาทผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียนภาครัฐนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ แอดจะใส่ลิงก์แยกโรงเรียนไว้ใต้คลิปนะคะ และนักเรียนโรงเรียนภาคเอกชนก็ตรวจสอบสิทธิ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ ในส่วนของแอปพลิเคชันตรวจสอบได้ทางสช. on Mobile ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Play Store และ App Store นะคะ ส่วนเยียวยานักเรียน 2,000 บาท เปิดช่องทางตรวจสอบสิทธิ์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน สช. on Mobile นอกจากจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางหน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store และ App Store นะคะ อัปเดตล่าสุดเยียวยานักเรียน 2,000 บาท สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทั้งโรงเรียนภาครัฐและเอกชน